กลับมาพอดีเลยเดี๋ยวอามีเรื่องจะวานพงหน่อย
ครับอา
คืออาจะให้พงเนี่ยจัดห้องของพงใหม่
จัดใหม่ครับ
คือ ห้องพงเนี่ยเดี๋ยวอาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะแล้วอาจจะซื้อเตียงกับโต๊ะเล็กๆมาไว้อีกสักชุดหนึ่ง
เอ้าในห้องผมก็มีโต๊ะกับเตียงอยู่แล้วนี่ครับ
อ๋อคือ ลูกชายอาจะมาอยู่กับอาด้วย
นี่ลูกชายอาพจน์จะกลับมาอยู่ที่นี่เหรอครับ
อืมใช่ คืออาเนี่ยมีเขาตั้งแต่วัยรุ่นใช่ไหมแล้วก็เขาไปอยู่กับแม่เขาตั้งแต่เล็กๆที่ต่างจังหวัด และเห็นว่าตอนนี้จะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ อาก็เลยจะให้เขาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง นะ ความเป็นส่วนตัวผมก็คงจะลดลงอ่ะ นะไม่เป็นไรช่วยๆกันนะ เพราะว่าห้องพงเนี่ยกว้างที่สุดแล้ว
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับอา แต่สักพักหนึ่งที่ว่านี่คือมันนานเท่าไหร่ครับ คงจะได้ จัดที่ว่างไว้พี่เขาอะ
นานเท่าไหร่ อาให้คำตอบผมไม่ได้หรอกนะ คงจะประมาณว่าหาที่พักแถวๆที่ทำงานเขาได้แหละ นะ รบกวนหน่อย
โอ้ย จะมาทำไมเลยวะ ไม่รู้ว่าพ่อเขาคิดยังไงนะ จู่ๆให้ลูกชายกลับมาอยู่บ้านเฉยเลย
นี่พงษ์ อย่าลืมสิว่าพวกเราเป็นแค่ผู้อาศัยส่วนเขาเป็นลูกชายแท้ๆ
<laughs> ลูกชายแท้ๆแล้วไง อยู่เป็นสิบปีไม่เห็นคิดจะกลับมาบ้านบ้างเลย แล้วอยู่ดีเนื่องจากจะมากรุงเทพแบบนี้ก็ต้องมาเดือดร้อนคนอื่นจัดข้าวจัดของให้
ก็มันเป็นที่ของเขาตั้งแต่ทีแรกนะพงษ์ อาพจน์เขาจะปรับจะเปลี่ยนตรงไหนก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของอาพจน์เขา แล้วที่อาพจน์เขายังให้พงษ์อยู่ในห้องนี้เนี่ยก็เมตตาพอแล้วนะ
นั่นสิ ห้องพี่พงษ์ก็ออกจะกว้างนะ มีเพื่อนมาอยู่ด้วยก็ดีออก จะได้ไม่เหงาไง
ฉันไม่เคยเหงาเว้ยต้องการความเป็นส่วนตัว
ปาพิน ไปช่วยกันจัดของต่อเหอะ
แล้วนี่พี่พงษ์ไม่มาช่วยกันหน่อยเหรอ ห้องตัวเองนะเนี่ย
ขี้เกียจมีอะไรปะ เฮ้ย
แหมแม่ครัวใหญ่ ไม่โชว์ฝีมือซะนานเนี่ย จัดเต็มเลยนะคะ
<laughs> นี่ก็อาพจน์เขาช่วยเราเอาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะนี่นะ ก็ต้องเต็มที่ซะหน่อย
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ย จู่ๆก็จะได้เจอลูกพี่ลูกน้องที่พลัดพรากจากกันมานาน
เขาไม่ได้หายตัวไปไหนนะจ๊ะก็แค่ไม่ได้ติดต่อกันนี่ก็พูดเวอร์
โอ้แต่เราก็ไม่ได้เจอกันตั้งเป็นสิบปีเลยนะคะ ตั้งแต่พวกเรายังเด็กๆอ่ะ
นั่นน่ะสิเนาะ ถ้าไปเจอกันข้างนอกก็คงจำกันไม่ได้ เฮ้ย สงสัยมากันแล้วอะ
เราควรออกไปต้อนรับก่อนไหมคะ ไปสิ
สวัสดีครับพ่อ
อืมสวัสดี เป็นไงสบายดี
สบายดีครับ งานเยอะนิดนึงครับ
แล้ว
สวัสดีพี่
มาพอดีพงษ์นี่ไวทูลลูกชายอา ทูลนี่พงษ์น้องชายแก น้อง ยังมีน้องสาวของแกอีกสองคนจะแนะนำรู้จัก อยู่ที่ครัวเดี๋ยวสักพักคงออกมา
สวัสดีค่ะพี่
ถ้าสุดใจจะคว้าถ้ารักมันทำให้เธอหนักใจถ้ารู้ว่าเดินไปต่อไม่ไหวถ้าต้องเสียใจ